สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการคืนหลักประกันสัญญานะครับ กรณีที่ครบกำหนดนะฮะเมื่อเราตรวจสอบนะครับ ทะเบียนคุมหลักประกันสัญญาว่ามีรายการไหนนะครับ สัญญาไหนที่จะครบกำหนดชำระนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ทั้งหมดนะครับ เราต้องใช้ใบผ่านปรับปรุงนะครับ จากเงินประกันสัญญาระยะยาว มาเป็นเงินประกันสัญญาระยะสั้นนะครับ ตามยอดที่จะครบกำหนดนะครับ คืนให้กับผู้รับจ้างทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เราเข้ามาตรวจสอบที่ทะเบียนคุมหลักประกันนะครับ ที่เมนูสมุดเงินสดจ่ายทับทะเบียนต่างๆนะครับ ตรงนี้ทะเบียนต่างๆนะครับ แล้วก็ทะเบียนคุมเงินรับฝากเลือกประกันต่างๆ ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกตรงนี้ประกันสัญญาแล้วเลือกทุกปีนะครับ เลือกตรงนี้สถานะยังไม่คืนเป็นเงินสดแล้วกดค้นหา จากนั้นเรามาดูนะครับว่ามีสัญญาไหนที่ครบกำหนดภายในปีงบประมาณหกสี่หรือไม่นะครับ สมมติว่ามีสัญญานี้นะครับจำนวนเงินหนึ่งแปดแปดพันบาทนะครับ ซี เอ็น ที อาร์ ศูนย์สองหกศูนย์ ทับหกหนึ่ง ครบกำหนดในปี หกสี่ แปดพัน บาทนะครับสมมติว่าปีนี้มีสัญญาเดียว แล้วก็ทำใบผ่านไปไว้ในระยะสั้น แปดพัน บาทนะครับ แต่ถ้าครบกำหนดมีหลายตัวเราก็ต้องทำทุกตัวนะครับ พร้อมกันทีเดียวได้เลยนะครับ วิธีทำนะครับ ก็เข้ามาที่เมนูการปรับปรุงบัญชี การปรับปรุงระหว่างปีงบประมาณ การบันทึกรายการบัญชีทั่วไป คลิกเข้าไปนะครับ การบันทึกรายการบัญชีทั่วไปนะครับ แล้วก็เพิ่มรายการใหม่นะครับ หมวดบัญชีตรงนี้ให้เลือกเป็นหนี้สินนะครับ ชื่อบัญชีนะครับ เราจะทำเดบิตก่อนนะครับ เราก็เลือกเงินรับฝากประกันสัญญา เงินรับฝากประกันสัญญาตัวนี้นะครับ รหัสบัญชี สองสองศูนย์ แปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เงินประกันสัญญาระยะยาวนะครับ เลือกเดบิตลงไป แปดพัน บาทนะครับ กดตกลงนะครับ ส่วนฝั่งด้านเครดิตเราก็เลือกหนี้สินเหมือนเดิมนะครับ ชื่อบัญชีนะครับ เป็นเงินรับฝากประกันสัญญา เป็นเงินประกันสัญญานะครับ ตัวนี้ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เงินประกันสัญญาระยะสั้นนะครับ กดเลือกนะครับ กดเครดิต แปดพัน บาทลงไปนะครับ กดตกลง เราก็ใส่คำอธิบายนะครับ ปรับปรุง เงินรับฝากนะครับ ประกันสัญญา เลขที่สัญญาอะไรนะครับ เราก็ดูว่า เลขที่สัญญาที่ เราดูเมื่อกี้นะครับ อ่ะเราก็ใส่รายละเอียดลงไปนะครับ ตามสัญญาเลขที่อะไรนะครับกำหนดจ่ายคืนวันที่เท่าไหร่ เมื่อกี้ถ้าเราจำไม่ได้ เราก็กลับมาดูในทะเบียนนะครับ คุมเงินรับฝาก ประกันต่างๆ ตรงนี้เลือกประกันสัญญา นะครับ คลิกตรงนี้ออกให้หมดนะฮะ เลือกไว้เฉพาะเป็นเงินสด เลือกตรงนี้เป็นทุกปีนะครับ กดค้นหา อ่าแล้วก็กลับมาดูตามสัญญา ตัวนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปมา ตามสัญญาเลขที่ ห้างอะไรนะครับ ครบกำหนดจ่ายคืน นะฮะ สามสิบเอ็ดเดือนสิบนะครับครบกำหนดจ่ายคืน นะครับ อ่า หลักฐานการรับเงินนะครับเอกสารเลขที่ใบเสร็จรับเงิน ใส่อะไรลงไปให้ครบจากนั้นกดบันทึกนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ ระบบก็จะออกใบผ่านรายการให้เดบิต เงินประกันสัญญาระยะยาวนะครับเครดิตเงินประกันสัญญาระยะสั้นนะครับก็กดพิมพ์นะครับก็ไป อนุมัติใบผ่านรายการทั่วไปนะครับ คลิกด้านหน้า ทำการอนุมัติ นะครับ เงินรับฝากตัวนี้ก็จะไปอยู่ในเงินรับฝากประกันสัญญาระยะสั้นเพื่อรอให้จ่ายคืนจากนั้นเข้ามาในเมนู คืน ริบ เงินประกันนะครับเลือกประกันสัญญา เลือกตัวนี้เป็นเงินสดนะครับเลือกเลขที่นะครับ เลือกปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ กดค้นหานะฮะก็จะขึ้นมาแล้วก็คลิกนะครับกดตกลง นะครับก็จะขึ้นจำนวนเงินเราก็สามารถทำฎีกาออกมาได้เลยกรณีคืนหลักประกันสัญญานะครับ